เรื่องเล่าตำนาน นิทานความรัก ตอนเจ้าพระยาอภัยภูเบศรคือใคร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และเกี่ยวข้องกับสกุลอภัยวงศ์ที่เป็นสกุลใหญ่และเก่าแก่ที่สุดสกุลหนึ่งของไทยอย่างไร คลิปนี้แอดจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และต่อมาจนถึงราชวงศ์จักรี เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงพระราชทานนามสกุลแก่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชื่อเดิมว่าชุ่ม เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2460 ว่าอภัยวงศ์ ซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทาน ลำดับที่ 4107 ได้ทรงพระกรุณาลำดับสายสกุลไว้ดังนี้ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชื่อเดิมชุ่ม ผู้ช่วยสมุหพระราชมณเฑียร กระทรวงวัง มีทวดชื่อเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหรือชื่อเดิมว่าแบน ปู่ชื่อพระยาอภัยภูเบศรหรือชื่อเดิมว่านง บิดาชื่อเจ้าพระยาคทารนิตหรือชื่อเดิมว่าเยีย บรรพบุรุษที่สืบสาวราวเรื่องย้อนไปได้ไกลที่สุดคือท่านแบน เป็นคนไทยที่มีชีวิตอยู่ในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อกับรัชสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ท่านแบน เคยไปรับราชการที่เมืองเขมรตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาจึงกลับมารับราชการในสมัยกรุงธนบุรี รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยายมราช เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ว่าการกรมพระนครบาล หรือกรมเวียง ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพระนครชั้นในของกรุงธนบุรี เนื่องจากเรื่องราวของท่านแบนดำเนินอยู่ในช่วงรอยต่อของสองประเทศ จึงต้องเล่าเรื่องราวด้านฝั่งเขมรเป็นจุดเริ่มต้นก่อนดังนี้ เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่า ในปีพุทธศักราช 2310 เขมรซึ่งเป็นเมืองขึ้นของไทยมาแต่สมัยโบราณ จึงตั้งตนเป็นอิสระเรียกกันว่าเขมรแข็งเมือง แต่พอไม่สามารถปกครองตนเองได้อย่างสงบ เหตุเพราะเกิดการแย่งชิงราชสมบัติ และเกิดเหตุจลาจลอยู่เนืองๆ ทำให้นักองค์ตน พระราชวงศ์เขมรพระองค์หนึ่ง ทรงตั้งตนเป็นใหญ่ พระนามใหม่ว่าสมเด็จพระนารายณ์ราชาธิราชรามาธิบดี แต่เพราะทรงวิวาทบาดหมางกับนักองค์นนหรือโนน ซึ่งเป็นพระญาติสนิท ซึ่งขณะนั้นมีพระนามว่าสมเด็จพระรามราชา ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราช ถึงขั้นที่จะจับสมเด็จพระรามราชาฆ่าเสีย โดยอ้างว่าพระรามราชาเป็นขบฏ สมเด็จพระนารายณ์ราชาจึงทรงชักนำยวนเข้ามาปราบขบฏด้วย สมเด็จพระรามราชาสู้ไม่ได้ จึงคุมสมัครพรรคพวกหนีเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2312 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงมีพระศุภอักษรไปถึงสมเด็จพระนารายณ์ราชาว่า แม้กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่า แต่บัดนี้กลับสู่ภาวะปกติแล้ว จึงขอให้กัมพูชาจัดต้นไม้เงินต้นไม้ทอง พร้อมเครื่องราชบรรณาการเข้ามาถวายเหมือนเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยา แต่ได้รับคำตอบปฏิเสธกลับมาว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมิใช่เชื้อสายพระญาติพระวงศ์เจ้าในฝ่ายกรุงศรีอยุธยา ทำให้พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงขัดเคืองว่ากัมพูชาแข็งเมือง จึงดำรัสให้แต่งขบวนทัพไปปราบ ให้บทเรียนแก่กัมพูชา ครั้งนั้นแม่ทัพนำศึกคือพระยาอภัยรณฤทธิ์หรือชื่อเดิมทองด้วง ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เดินทางไปกับพระยาอนุชิตชาญชัย หรือชื่อเดิมบุญมา ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ โดยมีสมเด็จพระรามราชาหรือนักองค์นนท์ร่วมขบวนทัพไปด้วย ว่ากันว่าหากตีเมืองได้ จะให้สมเด็จพระรามราชาขึ้นครองราชย์ หรืออีกในหนึ่งที่ให้เดินทางไปด้วย เพราะพระรามราชาทรงเป็นประโยชน์แก่ขบวนทัพ หลังจากไทยตีได้เสียมราชกับพระตะบองแล้วกำลังจะรุกคืบไปเมืองอื่นๆ กลับเกิดข่าวลือว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีสิ้นพระชนม์ กองทัพไทยจึงต้องกลับมายังกรุงธนบุรี ทำให้กัมพูชาแต่งทัพตีสวนเข้ามาถึงตราดและจันทบุรี ทำให้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพิโรธ จึงให้พระยาอภัยรณฤทธิ์ซึ่งบัดนั้นได้เป็นเจ้าพระยาจักรีแล้ว ยกทัพไปตีเมืองกัมพูชาอีกครั้ง ครั้นตีไปถึงเมืองพัตตบอง โพธิสัตว์บริบูรณ์บรรทายเพชร พร้อมกับที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงนำทัพเรือตีไปถึงเมืองบรรทายมาศกับพนมเปญ สมเด็จพระนารายณ์ราชาสู้ไม่ได้ จึงหนีไปอยู่เมืองยวน ฝ่ายไทยจึงเลิกทัพกลับ โดยกวดต้อนครอบครัวชาวเขมรให้เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ราชบุรีนับหมื่นคน และสมเด็จพระรามราชาได้อยู่รักษาเมืองกำปอด ต่อมาสมเด็จพระนารายณ์ราชา เกิดไม่ไว้ใจยวนเกรงว่าจะยึดกัมพูชาไป จึงให้คนเข้ามาเจรจาสวามิภักดิ์ขอเป็นเมืองประเทศราชเพื่อถวายบรรณาการดังเดิม แต่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีไม่เชื่อใจ อีก 2-3 ปีต่อมาสมเด็จพระนารายณ์ราชากับสมเด็จพระรามราชาสงบศึกพี่น้อง และยินยอมให้สมเด็จพระรามราชาขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แทน เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทราบข่าวจึงทรงโสมนัสเห็นพ้อง จึงแต่งตั้งสมเด็จพระรามราชาขึ้นเป็นสมเด็จพระรามราชาธิราชบรมบพิตรครองกัมพูชา ส่วนพระนารายณ์ราชายอมลดพระองค์ลงเป็นพระมหาอุปโยราช และตั้งนักองค์ธรรม พระอนุชาของพระองค์ขึ้นเป็นพระมหาอุปราช แบ่งอำนาจครองเมืองกัมพูชาเป็น3ส่วนและอยู่ภายในพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีสืบมา ในปลายสมัยกรุงธนบุรี เขมรเกิดความแตกแยก พระยาวิบูลราช หรือชื่อเดิมซู ยุแหย่ให้สมเด็จพระรามราชาธิราชระแวงพระมหาอุปราช หรือนักองค์ธรรม จึงลอบฆ่าเสีย ทำให้สมเด็จพระนารายณ์ราชา ซึ่งเป็นพระเชษฐาเสียพระทัยจนตรอมใจสิ้นพระชนม์ ครานั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พญายมราช หรือท่านแบน คุมทัพไปช่วยราชการเมืองกัมพูชา เพราะมีความคุ้นเคยกับสมเด็จพระรามราชาธิราชตั้งแต่ที่ลี้ภัยมาอยู่ไทย จึงให้พญายมราชไปกำราบมิให้เหลิงอำนาจ และเพื่อรักษากัมพูชาไว้ให้เป็นเมืองขึ้นต่อไปไม่ให้แปรพักตร์ไปเข้ากับญวนและกระด้างกระเดื่องต่อไทย ต่อมาพระราชวงศ์เขมรองค์หนึ่งชื่อมู เป็นผู้มีอำนาจสำเร็จราชการเรียกว่า ฟ้าทละหะ ได้คบคิดกับขุนนางผู้ใหญ่รวมถึงพญาวิบูลราช ซู วัสการพราหมณ์แห่งกัมพูชา ให้สมคบคิดกับญวนก่อการขบถยึดอำนาจจากพระรามราชา และจับโอรสธิดาฆ่าเสีย ก่อนจะจับพระรามราชาธิราชปลงพระชนม์โดยการจับใส่กรงถ่วงน้ำ จากนั้นฟ้าทละหะมูจึงตั้งตนเป็นสมเด็จฟ้าทละหะมหาราชบพิตร มีศักดินาคล้ายกับโชกุนของประเทศญี่ปุ่น ส่วนพญาวิบูลราชผู้ที่เคยยุแหย่พระรามราชาให้ฆ่าน้องเมื่อครั้งก่อนก็ได้ขึ้นเป็นพญากลาโหม มีอำนาจทางทหารมากมาย ทำให้พญายมราชแบนตกที่นั่งลำบาก แต่ด้วยความที่เคยเป็นเพื่อนสนิทร่วมน้ำสาบานกับพญากลาโหมซู จึงรอดจากการลงโทษ แต่สมเด็จฟ้าทละหะไม่ไว้ใจ จึงส่งพญายมราชแบนให้ไปปกครองเมืองกระพงสวาย ซึ่งอยู่ไกลออกไป เรื่องถึงหูสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่ทรงพิโรธมาก จึงมีพระราชดำริให้ส่งตัวพญายมราชแบน ซึ่งไม่อาจปกป้องดูแลสมเด็จพระรามราชาได้ กลับมารับโทษจำคุกที่ไทย นับเป็นกุศโลบายอันแยบยลเพื่อคุ้มครองพญายมราชมิให้ถูกทำร้ายภายหลัง เพราะหากปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่กัมพูชาอาจจะต้องโทษใดโทษหนึ่งเข้าสักวัน เมื่อกลับมาถึงกรุงธนบุรี พญายมราชก็ถูกจำขังจริง โดยความดูแลของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือชื่อเดิมทองด้วง ทำนุบำรุงอย่างดี ในปีพุทธศักราช 2325 ปีสุดท้ายของรัชสมัยกรุงธนบุรี มีข่าวว่าสมเด็จฟ้าทละหะฝักใฝ่อยู่กับญวนจนคิดจะยกทัพมาทำสงครามกับไทย พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก พระเจ้าลูกเธอกรมขุนอินทรพิทักษ์ และเจ้าพระยาสุรสีห์พิษณุวาธิราช คุมทัพแยกเป็นสามขบวนไปตีเมืองกัมพูชา ยามนั้นพญายมราชได้รับคำสั่งให้ออกจากคุกไปในขบวน โดยยกทัพไปทางนครวัด แต่ไม่ทันได้เสร็จศึกก็ได้รับแจ้งจากกรุงธนบุรีว่าเกิดเหตุร้ายว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสียพระจริตและพญาสันก่อการขบฏ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงต้องเลิกทัพกลับ และต่อมาได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ต่อมาสมเด็จเจ้าฟ้าทละหะมูที่หนีทัพไทยไปอยู่เมืองยวนก็ได้ชักนำพวกยวนให้ยกทัพกลับมาตีกัมพูชา พระยากลาโหมซูเห็นว่าเป็นการชักนำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน จึงขอตัวพญายมราชแบนจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ให้ออกไปช่วยรบจนสามารถสังหารสมเด็จฟ้าทละหามูได้ ต่อมาพญายมราชจึงจำต้องฆ่าสมเด็จเจ้าพญากลาโหมซูด้วย และขึ้นเป็นฟ้าทละหาแบนสำเร็จราชการกรุงกัมพูชาอยู่ระยะหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่สกุลอภัยวงศ์เริ่มเป็นใหญ่ในเขมร เมื่อขุนนางเขมรเริ่มตั้งตนเป็นใหญ่จะช่วงชิงอำนาจ ฟ้าทละหะแบนจึงรีบยกทัพกลับไทย โดยนำพระราชวงศ์กัมพูชากลับมาด้วยหลายองค์ มีบันทึกในพงศาวดารเมืองพระตะบอง โดยเจ้าพระยาคทาธรธรณินเยียว่าคันศักราช 1144 ปีขานจัตวาศก หรือพุทธศักราช 2325 ในแผนดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดเกล้าให้พญายมราชแบนออกไปปราบปรามกัมพูชาอีก จากนั้นพญายมราชจึงส่งเจ้าองค์เอง เจ้าองค์เมน เจ้าองค์อี เจ้าองค์เภาเข้ามาที่กรุงเทพ เจ้าองค์เองหรือนักองค์เองเป็นโอรสของสมเด็จพระนารายณ์ราชา เมื่อมาอยู่ไทยได้รับการเลี้ยงดูจากสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ในฐานะโอรสบุญธรรม ส่วนนักองค์อีและนักองค์เภาต่อมาได้เป็นพระสนมเอกในกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ส่วนราษฎรชาวยวนและเขมรที่ตามฟ้าทละหแบนเข้ามา ก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้วัดสมราย หรือวัดราชาธิวาสเรียกว่าชุมชนบ้านเขมร คู่กับชุมชนบ้านยวน ฝ่ายพญายมราชแบนได้รับพระมหากรุณาธิคุณแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรวิเศษสงคราม รามนาลินทรบดี อภัยพิริยบรากรมพาหุแบน ซึ่งนับเป็นเจ้าพระยาคนแรกของตระกูลอภัยวงศ์ หลังจากเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนกลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว เมืองเขมรก็เกิดการรบพุ่งแย่งชิงอำนาจกัน พญาเดโชแทน รบชนะ ตั้งตัวเป็นฟ้าทละหะ แล้วส่งหนังสือมากรุงเทพเพื่อขอรับพระราชทานนักองค์เองให้กลับไปปกครองเขมรเมื่อพระชนมายุได้ 12 พรรษา แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เห็นว่ายังรักษาตัวไม่รอด อีกทั้งเป็นเชื้อพระวงศ์ที่เหลือเพียงพระองค์เดียว จึงโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรไปเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ตั้งแต่นั้นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนจึงตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เมืองอุดงลือชัย ด้วยเหตุผลทางยุทธศาสตร์ โดยฟ้าทละหะแทน ต้องอยู่ใต้อำนาจของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบน โดยปริยายครั้งนั้นทำให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนได้ค้นพบดาบโบราณตั้งแต่สมัยพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์บุรพกษัตริย์กัมพูชา จึงให้ข้าราชการอัญเชิญเข้ามาทูลเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระแสงองค์นี้ต่อมาได้ชื่อว่าพระแสงขันชัยศรี อันเป็นหนึ่งในเครื่องราชเบญจราชกกุธภัณฑ์ เวลามีพิธีบรมราชาภิเษกมาจนถึงบัดนี้ ในระหว่างนั้น องค์เชียงสือ เจ้านายยวนที่เคยหนีร้อนจากเมืองยวนมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารได้กลับไปเป็นใหญ่ในเมืองยวน จึงถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองให้ไทย แต่ต่อมาองค์เชียงสือเกิดวิวาทบาดหมางกับเจ้าพระยาอภัยภูเบศร แบนซึ่งสำเร็จราชการอยู่ในเขมร ฝ่ายนักองค์เองได้รับพระราชทานวังอยู่ข้างวัดสระเกศ และมีโอรสธิดาที่ประสูติในกรุงเทพหลายองค์ ครั้งนักองค์เอง ถึงวัยอุปสมบทจึงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับเป็นนาคหลวง และผนวดพร้อมสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ และพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อนักองค์เองลาสิกขา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงโปรดเกล้าให้นักองค์เองขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีศรีสุริโยพันธ์บรมสุรินทรา มหาจักรพรรดิราชบรมนาถบพิตรออกไปครองกัมพูชา และให้พระยากลาโหมปก พระพี่เลี้ยง ออกไปเป็นฟ้าทละหะ ทางด้านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนที่สำเร็จราชการปกครองกัมพูชามาได้ 12 ปี ด้วยความเรียบร้อย แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงมองการไกลและเห็นว่าความดีความชอบนี้ยิ่งใหญ่นัก จะเรียกตัวกลับก็คงไม่สมควร แต่จะให้อยู่ต่อก็เกรงจะบาดหมางกับนักองค์เองได้ เหตุเพราะถึงแม้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนจะเป็นผู้นำนักองค์เองลี้ภัยขุนนางเขมรมาพึ่งไทยเมื่อครั้งยังเด็ก แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเกรงว่าจะเกิดการระแวงกัน เพราะเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนเคยเป็นคนของสมเด็จพระรามราชาที่เคยขัดแย้งกับสมเด็จพระนารายณ์ราชา พระบิดาของนักองค์เองเมื่อครั้งอดีต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงทรงขอกันเอาเขตเมืองใกล้ชายแดนไทย คือพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล มงคลบุรี และละสือ ไว้ให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนปกครอง โดยมีสิทธิ์ขาดในการเก็บภาษีเองได้ และขึ้นตรงต่อกรุงเทพ ซึ่งนักองค์เองก็ทรงยินยอม พระตะบอง เสียมราช และศรีโสพลนั้น ถือได้ว่าเป็นเมืองพรมแดนและมีความสำคัญอย่างยิ่งทางการเมือง เศรษฐกิจ และยุทธศาสตร์ เนื่องจากพระตะบองกับเสียมราชนั้นอยู่ริมน้ำ มีลำน้ำไหลผ่านไปลงทะเลสาบ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้ ราษฎรส่วนใหญ่ทำการเกษตรและประมง รวมถึงเลี้ยงสัตว์ สินค้าส่งออกมีทั้งข้าวโพด ปลา ไม้หอม เล่วหอม เขา หนัง กระดูกสัตว์ ส่วนสินค้านำเข้าเป็นพวกเครื่องแต่งกาย ภาชนะ และของบริโภคจากกรุงเทพและพนมเปญ นับว่าเป็นกุศโลบายอันแยบยลที่ทรงเก็บเมืองสำคัญเหล่านี้ไว้ให้ขึ้นตรงต่อไทย เจ้าพระยาอภัยภูเบศร แบน และตระกูลอภัยวงศ์ได้ปกครองเขตแดนนี้สืบมาหลายชั่วอายุคน จนมาถึงเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ชุ่ม ในรัชกาลที่ 5 เป็นคนสุดท้าย ทำให้บุตรหลานเหลนในสกุลอภัยวงศ์หลายคน เกิดที่นี่ ซึ่งในทางการเมืองถือว่าขณะนั้นดินแดนเหล่านั้นเป็นดินแดนไทย เพราะแยกการปกครองต่างหากออกไปจากกรุงกัมพูชา ซึ่งเป็นเมืองประเทศราชอยู่จากบันทึก เจ้าพระยาอภัยภูเบศร แบน มีบุตรธิดา 16 คนคือ 1 พระยาอภัยภูเบศร รถ ผู้สำเร็จราชการเมืองพระตะบอง 2 พระองค์แก้ว มา รับราชการในราชสำนักสมเด็จพระอุทัยราชาธิราช 3 พระนารินบริรักษ์ อุ่ม 4 พระยากบาดคม 5 หลวงม้า เมา 6 หลวงสัจจาคมเมืองตโนด 7 นายกอง 8 นายเกต 9 หม่อมอยู่ เข้ามารับราชการในกรุงเทพพร้อมกับพระยาอภัยภูเบศรรถ 10 นักเทพ พระชายาในสมเด็จพระอุทัยราชาธิราช 11 อำแดงมี 12 อำแดงปก 13 อำแดงแป้น 14 อำแดงนวม 15 อำแดงเมียด และ 16 อำแดงแก้ว จึงนับได้ว่าต้นเหตุแห่งเรื่องเล่าขานที่ว่าต้นสกุลอภัยวงศ์มีรากฐานจากกัมพูชา และอพยพมาจากพระตะบองนั้น หาใช่ความจริงแต่แรกเริ่มไม่ เพราะเหตุทั้งหลายทั้งมวลเกิดจากเรื่องของการเมืองการปกครองในยุคสมัยนั้น เรื่องราวของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร แบน ซึ่งเป็นต้นสกุลอภัยวงศ์ในช่วงบรรพบุรุษ จึงจบลงเพียงเท่านี้ ยังมีประวัติความเป็นมาของท่านอื่นในสกุล ซึ่งแอดจะนำมาเล่าในคราวต่อไปนะคะ หากชื่นชอบรบกวนกดติดตาม subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ